และอยากให้ทุกคนได้มาลิ้มลองกุ้ง และก็อาหารทะเลคุณภาพเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจของจังหวัด
เราเดินหน้าสนับสนุนอุตสาหกรรมกุ้งของประเทศไทยต่อไป
สาม สอง หนึ่ง กดค่ะ
นี่ก็คือมาตรการหนึ่งในการที่จะช่วยเหลือผลักดันแล้วก็
วันนี้นะคะดิฉันค่ะโมพริมยพัฒน์ค่ะรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยค่ะเข้าสู่เทศกาลกินกุ้งจันท์ครั้งที่สองจัดที่ลานกิจกรรม Outdoor ศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรีค่ะซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าจัดเป็นครั้งที่สองแล้วจัดกันตั้งแต่วันที่สิบสองไปจนถึงสิบหกมีนาคมนะคะซึ่งวันนี้เป็นวันแรกเป็นพิธีเปิดวันแรกค่ะกับงานแข่งตักพักย่างสวรรค์ของคนรักกุ้งนะคะจัดอย่างยิ่งใหญ่กว่าเดิมด้วยนะคะวันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าเอาใจสำหรับคนรักกุ้งนะคะต้องบอกเลยว่าวันนี้สำหรับในงานวันนี้ค่ะเรามีแขกผู้มีเกียรติมากมายรวมไปถึงสื่อมวลชนมากมายนะคะที่วันนี้มาเผยแพร่สำหรับเทศกาลคนรักกุ้งแบบนี้นะคะสำหรับในวันนี้ค่ะต้องบอกเลยค่ะว่าเกิดขึ้นจากความร่วมมือจากหลายภาคส่วนบริษัทบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรีนะคะผนึกกำลังกับจังหวัดจันทบุรีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์สำนักงานพาณิชย์จังหวัดจันทบุรีและชมรมผู้เลี้ยงกุ้งจันทบุรีค่ะยกทะเลจันทร์มาไว้ที่งานเทศกาลกินกุ้งจันทร์ครั้งที่สองชวนลิ้มลองกุ้งและอาหารทะเลคุณภาพระดับพรีเมียมรวมไปถึงแหล่งผลิตชื่อดังของจันทบุรีมหกรรมอาหารระดับประเทศที่ก้าวสู่ระดับสากลอย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะนะคะโดยซึ่งวันนี้ค่ะมีเป้าหมายในการส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระจายรายได้จากการใช้จ่ายระหว่างการเดินทางค่ะนะคะวันนี้สำหรับนี้นอกจากนี้นะคะยังช่วยในเรื่องของการสร้างรายได้ให้ชุมชนนะคะวันนี้ในเรื่องของการรายได้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจและชุมชนท้องถิ่นอุดมสมบูรณ์ทำให้กุ้งจันทร์ค่ะมีคุณภาพสูงซึ่งได้รับความนิยมทั้งในประเทศภายในงานไฮไลท์ค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะกับกิจกรรมแข่งกินกุ้งลุ้นชิงเงินรางวัลกว่า ห้าพัน บาทค่ะ กิจกรรมท้าประลองความเร็วกับการกินกุ้งใครสายแข่งกินห้ามพลาดเลยนะคะเพราะว่านอกจากนี้กิจกรรมสนุกๆนะคะก็ยังมีโฟกซองนะคะถูกใจชาวจันทร์อย่างแน่นอนค่ะแต่ก่อนอื่นค่ะก่อนที่จะเข้าสู่เทศกาลการกินกุ้งจันทร์ครั้งที่สองตอนนี้ค่ะทุกๆท่านคะผู้บริหารก็พร้อมอยู่บริเวณด้านล่างแล้วค่ะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะนะคะวันนี้ถ้าขาดผู้บริหารหลายๆท่านที่วันนี้มาร่วมงานในวันนี้ก่อนอื่นเลยค่ะดิฉันขอเรียนเชิญคุณทิพัฒน์สอนแย้มกฤษผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรี
ดิฉันในนามตัวแทนของเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน หรือเซ็นทรัลจันทบุรี มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้รังสรรค์ร่วมจัดงานร่วมผนึกกำลังกันกับจังหวัดจันทบุรีกรมการค้าภายใน กระทรวงพาณิชย์สำนักงานพาณิชย์จังหวัดจันทบุรี และชมรมผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดจันทบุรี ออกมาเป็นงานเทศกาลกินกุ้งจันท์ครั้งที่สอง ซึ่งเราเองได้ยกทะเลจันทร์เข้ามาณที่นี้ และอยากให้ทุกคนได้มาลิ้มลองกุ้ง และก็อาหารทะเลคุณภาพดี แล้วเรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่เราก็มีร้านค้าต่างๆนะคะ ที่มีชื่อเสียงในจังหวัดจันทบุรีมาร่วมงานกับเรา และมหกรรมอาหารในครั้งนี้เนี่ยเราตั้งใจอยากจะยกระดับให้เป็นสากลนะคะ แล้วก็ชื่อดังไปทั่วจังหวัดจังหวัดจันทบุรีและประเทศของเรานะคะศูนย์การค้าของเราตระหนักเป็นอย่างยิ่งค่ะ อยู่เสมอว่าในการสรรสร้างงานต่างๆเนี่ยเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจของจังหวัด และส่งเสริมอาชีพของผู้คนในจังหวัดจันทบุรี รวมถึงเกษตรกรนะคะด้านการประมง และในเชิงของการท่องเที่ยว ดึงนักท่องเที่ยวมาเที่ยวจังหวัดจันทบุรีของเรา ศูนย์การค้าจันทบุรีขอขอบคุณทุกหน่วยงานเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้ร่วมมือกันแล้วก็ผลักดันงานในครั้งนี้ ให้เป็นเทศกาลกินกุ้งจันทร์ครั้งที่สองนะคะ และ ขอโอกาสนี้ต้อนรับทุกๆท่านนะคะ ร่วมงานแล้วก็หวังว่า ทุกๆท่านจะมีความสุขกับการร่วมงานในครั้งนี้ขอบคุณค่ะ
ขอขอบพระคุณคุณทิพัฒน์สอนแย้มกฤษ
ซึ่งนับเป็นโอกาสสำคัญที่เราได้ร่วมกันขับเคลื่อนอุตสาหกรรมกุ้งไทย โดยเฉพาะกุ้งจันทร์ให้เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน และมีศักยภาพในการแข่งขัน จังหวัดจันทบุรีเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการเพาะเลี้ยงกุ้งของประเทศ โดยปริมาณผลผลิตกุ้งขาวแวนนาแวนนาไม้เป็นอันดับที่สองของประเทศ ซึ่งในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีปริมาณผลผลิตถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตัน และผลผลิตจะออกสู่ตลาดทั้งปี โดยจะมีปริมาณมากในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนสิงหาคม และเริ่มลดลงในช่วงท้ายปี ปัจจุบันเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งไทยและของจังหวัดจันทบุรีต้องเผชิญกับความท้าทายอย่างมากมายอาทิด้านต้นทุนการผลิต การแข่งขันในตลาดโลก โรคระบาดและปัจจัยอื่นๆ จังหวัดจันทบุรีขอขอบคุณกระทรวงพาณิชย์ โดยกรมการค้าภายในที่ได้ให้การสนับสนุนและช่วยเหลือเกษตรกร ผู้เลี้ยงกุ้งอย่างต่อเนื่อง โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมการค้าภายในได้ดำเนินโครงการช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง ด้วยการสนับสนุนค่าบริหารจัดการกุ้งให้เกษตรกรในอัตราไม่เกินกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ส่งผลให้เกษตรกรของจังหวัดจันทบุรีจำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด ราย ได้รับการช่วยเหลือปริมาณรวมถึง หกแสนสองหมื่น กิโลกรัมเศษ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดจันทบุรีได้รับความช่วยเหลือในโครงการส่งเสริมรณรงค์การบริโภคสินค้ากุ้ง ซึ่งขณะขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการ การจัดงานเทศกาลกินกุ้งจันทร์มีเป้าหมายที่จะยกระดับเป็นงานเทศกาลประจำปีของจังหวัดจันทบุรี โดยเป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นส่งเสริมการบริโภคกุ้งภายในประเทศ เพื่อเพิ่มเพิ่มช่องทางการตลาด และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตของเกษตรกร นอกจากนี้ยังเป็นโอกาสที่ดีในการสร้างภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือให้กับกุ้งจันทบุรี เพื่อก้าวไปสู่การเป็นแบรนด์กุ้งจันทร์ที่มีคุณภาพและศักยภาพทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศต่อไป สุดท้ายนี้ผมกับผมขอขอบคุณท่านที่ปรึกษาและและคณะที่ให้การสนับสนุนและมาเยือนจังหวัดจันทบุรีในครั้งนี้ ครั้งนี้ชาวจังหวัดจันทบุรีหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความช่วยเหลือและให้การต้อนรับท่านอีกครั้งในโอกาสต่อไปขอกราบขอบคุณครับ
ฉันขอเรียนเชิญ คุณชมพูนุชพันธุวนิชประธานชมรมผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดจันทบุรี ขึ้นกล่าววัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
ดิฉันนางชมพูนุชพันธุวนิช ประธานชมรมผู้เลี้ยงกุ้งจันทบุรีในฐานะผู้แทนของคณะผู้จัดกิจกรรมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านคุณากรปรีชาชนะชัยที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงานในครั้งนี้ในวันนี้ จังหวัดจันทบุรีสำนักงานพาณิชย์จังหวัดห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัล ชมรมผู้เลี้ยงกุ้งได้บูรณาการร่วมกันจัดงานเทศกาลกินกุ้งจันทร์ครั้งที่สองระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบหก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการรณรงค์การบริโภคกุ้งภายในประเทศอย่างต่อเนื่องให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยมีวัตถุประสงค์และการจัดกิจกรรมในครั้งนี้คือเพื่อให้ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงกุ้งที่มีคุณภาพได้จากเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งโดยตรงในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดทั่วไป สอง เพื่อสร้างการรับรู้ส่งเสริมภาพลักษณ์ภาพลักษณ์และประชาสัมพันธ์กุ้งจันทบุรีให้เป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับ สาม เพื่อส่งเสริมการบูรณาการระหว่างหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมกุ้ง สี่ เพื่อรองรับการท่องเที่ยวที่จะมาเยือนในฤดูการท่องเที่ยวที่กำลังจะมาถึงนี้ ซึ่งในงานนี้มีกิจกรรมต่างๆซึ่งประกอบไปด้วยการออก ร้านค้าจำหน่ายกุ้งสดอาหารทะเลสดการตกกุ้งเป็นการแข่งขันกินกุ้งประกอบไปด้วย การจำหน่ายอาหารแบบฟู้ดทรัคนะคะเห็นมีจอดอยู่ด้านหน้ามีหลายคันอยู่ซึ่งอาหารของจันทบุรีนี่รสชาติดีมากแล้วก็สะอาดปลอดภัยนะคะและดึงดูดนักท่องเที่ยวนักชิมจากทั่วประเทศให้มาสัมผัสรสชาติของกุ้งสดและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากจังหวัดจันทบุรีควบคู่ไปกับการสนับสนุนกิจการร้านค้าอาหารตลาดอาหารทะเล และอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องในพื้นที่โดยวางเป้าหมายในงานเทศกาลกินกุ้งจันทร์เป็นงานประจำปีของจังหวัดจันทบุรีต่อไปดิฉันคาดหวังตรงนี้นะคะอยากฝากท่านผู้ว่าจังหวัดท่านมนต์สิทธิ์นะคะแล้วก็ท่านรัฐมนตรี ท่านรองกรนะคะรองกรท่านก็จะคุ้นกับดิฉันมากแล้วก็พี่ต่อของเรานะคะที่ช่วยส่งเสริมงานในครั้งนี้ให้จันทบุรีเนี่ยมีโอกาสได้จัดกิจกรรมดีๆคณะผู้จัดการกิจกรรมของขอขอขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐ ภาคเอกชนแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนทุกท่านและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องที่ให้การสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับการอนุเคราะห์จากทุกท่านในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะในในครั้งต่อไปอีกด้วยดิฉันขอเรียนเชิญท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายคุณากรปรีชาชนะชัยกล่าวเปิดและทำพิธีเปิดงานต่อไปค่ะขอบคุณมากค่ะ
เป็นท่านมนต์สิทธิ์นะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ท่าน จิรวัฒน์อรัญญกานนท์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านกรณิตโนนจุ้ย ท่านรองอธิบดีกรมการค้าภายใน ท่านผู้จัดการ ทั่วไปศูนย์การค้า เซ็นทรัลจันทบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชน ท่านประธานผู้เลี้ยงกุ้งนะครับ ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติ พี่น้องสื่อมวลชนทุกๆท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาส มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานเทศกาลกินกุ้งจันทร์ในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะครับชมรมกุ้งจันทร์ ห้างเซ็นทรัล หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ได้เล็งเห็นความสำคัญ ในอุตสาหกรรมกุ้งของประเทศไทย ทั้งในด้านการผลิตทั้งในด้านการตลาด นี่ถือเป็นอีกก้าวหนึ่งนะครับที่ ท่านให้ความสำคัญ ในด้านการส่งเสริมการบริโภคกุ้ง โดยที่การสร้างความรับรู้ตลอดจนการขยายโอกาสทางด้านการค้าอุตสาหกรรมของประเทศไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ วันนี้มาถึงก็ได้เห็นกิจกรรมหลากหลายกิจกรรมที่อยู่เบื้องหน้าของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นการจับกุ้ง เห็นได้ทราบข่าวว่ามีร้านอาหารมาเปิดมีฟู้ดทรัคมาเปิดตลอดจนพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมในการแข่งขันนะครับเป็นการสร้างความรับรู้ในเรื่องของ การแข่งขันการกินกุ้ง นี่ก็เป็น สิ่งที่การประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องชาวจันทบุรีได้รับทราบนะครับ ก็ผมเป็นหนังผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการจัดงานในครั้งนี้นะครับก็จะช่วยการสร้างโอกาสทางด้านการค้าให้กับอุตสาหกรรมกุ้งในประเทศไทย เพิ่มช่องทางการตลาดการสร้างรายได้ เพิ่มโอกาสให้แก่ด้านการค้าให้แก่ผู้ประกอบการโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับวันนี้ทางกระทรวงพาณิชย์ภายใต้กรมการค้าภายในนะครับเราเดินหน้า สนับสนุน อุตสาหกรรมกุ้งของประเทศไทยต่อไปไม่ว่าจะเป็นทางด้านการพัฒนาด้านกลไกการตลาดให้สามารถ ให้ผู้บริโภคสามารถเข้าถึง นะครับสร้างความเข้มแข็งให้กับเครือข่ายผู้ผลิต ผู้ประกอบการตลอดจนการผลักดันให้กุ้งไทยมี มาตรฐานสามารถแข่งขันกับทั่วโลกได้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับ ผมขออนุญาตในการเปิดเทศกาลกินกุ้งจันทร์ครั้งที่สองอย่างเป็นทางการและหวังอย่างยิ่งว่างานในวันนี้ เป็นการส่งเสริมการบริโภคและการตลาดของกุ้งในประเทศไทยและจะเป็นการสร้างโอกาสให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณคุณคุณากร ขอเรียนเชิญประธานสภาหอการค้าขึ้นสู่ด้านบนเวทีด้วยนะคะขอเรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญคุณคันชิตเหมรักษ์ นายกสมาคมผู้เลี้ยงกุ้งนะคะขอเรียนเชิญด้านบนเวทีด้วยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะวันนี้ทุกๆท่านนะคะได้อยู่ด้านบนเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมานับถอยหลังพร้อมกันนะคะเพื่อเข้าสู่ช่วงเวลาพิเศษที่จะเริ่มต้นกับเทศกาลกินกุ้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจังหวัดจันทบุรี ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งกดค่ะ และขณะนี้ค่ะเข้าสู่เทศกาลกินกุ้งจันทร์ครั้งที่สองได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ปีนี้จัดยิ่งใหญ่กว่าเดิมอัดแน่นไปด้วยความสนุกและที่สำคัญค่ะเราจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นให้พี่น้องชาวจันทบุรีได้อิ่มอร่อยกับกุ้งสดๆที่เต็มไปด้วยคุณภาพและร่วมสนุกไปกับกิจกรรมสุดพิเศษตลอดงานค่ะ เดี๋ยวอันดับแรกนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะถ่ายรูปนะคะกับด้านหน้านะคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงนะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางสื่อมวลชนได้เก็บภาพก่อนค่ะ ชัยโยหนึ่งรูปค่ะชัยโย นะคะ ค่ะในลำดับต่อไปนะคะดิฉันขอเรียนเชิญหน่วยงานส่วนราชการที่กดไลค์หนึ่งรูปค่ะหนึ่งสองสามค่ะ mini heart ได้ไหมคะหนึ่งสองสามและชัยโยอีกหนึ่งรูปค่ะชัยโย ถูกต้องค่ะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะที่วันนี้ทำให้เกิดงานดีๆกับเทศกาลกินกุ้งจันทร์ ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณ ขอขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะขอขอบพระคุณคุณที่ทิพัฒน์สอนแย้มกฤษ